ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่อูนะคะ แพทย์หญิง Supassara.mutanon ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราได้แขกรับเชิญมานะคะ topic ที่เราจะพูดพูดคุยกันวันนี้นะคะ ก็คือความคิดเห็นของเด็กที่เรียนแพทย์ที่ไทยนะคะ กับมุมมองที่เขามองนักเรียนแพทย์ที่จีนนั่นเองนะคะ
อือหือ
ก็วันนี้นะคะก็ได้พี่กรณ์นะคะเป็นแขกรับเชิญพิเศษเลย
สวัสดีนะครับน้องๆทุกคนเนาะก็พี่ชื่อธนากรโชคพิพัฒน์พรนะครับหรือก็คือชื่อพี่กรณ์เนาะซึ่งตอนนี้ก็เป็น intern หนึ่งนะครับผมหรือก็คือเป็นแพทย์เพิ่มพูนทักษะเนาะอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรประจำจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม
อืม
ก็เดิมเลยเนี่ยพี่ก็จบจากมเอกชนเนาะมหาวิทยาลัยเอกชนที่มสยามนะครับ ก็อันนี้ตัวพี่ประสบการณ์เนาะก็เนื่องจากก็มีเพื่อนที่เป็นต่างประเทศด้วยรุ่นพี่ที่รู้จักกันอะไรเงี้ยรวมถึงรุ่นน้องก็ส่วนหนึ่งถามว่าเอ่อหลักสูตรแตกต่างกันไหมอืมก็คงมีเรื่องของความแตกต่างแหละแต่สิ่งหนึ่งที่ถามว่ามุมมองส่วนมากที่เคยทำงานร่วมกันหรือว่าตั้งแต่ฝึกงานสมัยเป็นนักศึกษาแพทย์อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าคือทุกคนก็จะมีทั้งแบบมีจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละคนในในแต่ละสถานที่อย่างเงี้ย
อืม
อย่างอันนี้เนาะก็พี่เองก็สมัยตั้งแต่แบบเป็นนักศึกษาแพทย์นะครับก็จะเจอทั้งแบบรุ่นพี่ที่มาที่จบจากฟิลิปปินส์หรือว่ารุ่นพี่ที่มาจากเอ่อเมืองจีนหรือว่าจะรวมไปถึงโปแลนด์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ตอนที่เป็น elective อย่างเงี้ย elective ก็เจอเพื่อนที่มาจากทั้งฟิลิปปินส์โปแลนด์แล้วจีนเหมือนกันครับผม
อืม
คือสำหรับตัวพี่นะพี่คิดว่าอย่างหัวข้อเนี้ยอืมมันเอาจริงๆมันคือแบบเป็นหัวข้อของ part individual เนาะคือมันเป็นแบบส่วนบุคคลอะไรเงี้ยถามว่าการที่เราจบเมืองนอกพี่ว่าพี่เจอรุ่นพี่แต่ละคนน่ะคือบางทีเขาอาจจะไม่ได้คือถามว่าแบบ knowledge มันเป็นเรื่องที่เราเพิ่มพูนเรามาเรามาฝึกเพิ่มพูนเราชื่อก็บอกอยู่แล้วคือเรามาเพิ่มพูนเรามาฝึกฝนเรามาเรียนรู้ด้วยกัน
อืม
แต่สิ่งหนึ่งคือแบบแต่ละคนคืออย่างที่บอก individual หมายความว่าทุกคนก็มีความตั้งใจความอะไรอย่างเงี้ยครับที่ไม่เท่ากันแต่ถามว่าทุกคนเก่งอ่ะพี่สำหรับพี่พี่ตั้งแต่ประสบการณ์มาคือเก่ง อันนี้ก็อาจจะตอบน้องๆได้ไม่ค่อยชัดเจนเนาะแต่เบื้องต้นก็คือพี่พี่ต้องบอกก่อนเลยว่าปัจจุบันเนี้ยไม่ว่าเราจะจบจากเอกชนในเมืองไทยหรือว่าคุณจะจบจากเมืองนอกเนี่ยสิ่งหนึ่งคือโอกาสไม่ได้แตกต่างกัน
อืม
คือปัจจุบันเนี้ยอย่างที่เราพอจะเคยได้ยินเนาะปัจจุบันเนี้ยอาจจะไม่ได้แบบเอ้ยมีการแบบเขาเรียกว่าบรรจุข้าราชการทุกคนดังนั้นการที่เราจะได้ทุนเพื่อจะไปเรียนต่อเฉพาะทางหรืออย่างเช่นน้องบางคนต้องการอยากจะเรียนเฉพาะทางในสิ่งที่เราชอบหรือเป็น specialist บางอย่างอาจจะต้องใช้ อาจจะต้องมีโอกาสหรือต้องขวนขวายอืมพยายามมีหลายอย่างเลยเนาะอืมแต่ถามว่าแต่ตัวพี่อะถ้าพูดถึงเอกชนกับเอ่อต่างประเทศเนี่ยพี่บอกว่าไม่ได้ต่างกันนะครับ
พยายาม มากขึ้น เออ
อันนี้ตัวพี่หลังจากที่เคยฝึกถามว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าแบบเขาไม่ได้มีเรื่องของบูลลี่เนาะแต่สิ่งหนึ่งคือบ้านเราเนี่ยพี่รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งเลยคือแบบเรามีความอ่อนน้อมเราเป็นความแบบว่าเอ้ย
อืม
เราเข้าหาเราเป็นคนเราเข้าหาแบบว่าตั้งใจเป็นคนที่อยากเรียนรู้อยากค้นคว้าหาความรู้ต่อให้จบจากเมืองนอกที่พี่เจอทุกคนก็อาจารย์ท่านก็เอ็นดูแล้วก็ดูแลตั้งใจอย่างเงี้ยแล้วพี่ๆเหล่านั้นก็เก่งครับผม สำหรับคำถามนี้นะพี่ว่าการที่แบบน้องๆหรือเพื่อนคนไหนที่แบบไปเมืองนอกเงี้ยสิ่งหนึ่งคือประสบการณ์พี่เชื่อว่าสิ่งที่เราแตกต่างจากเพื่อนๆเมืองไทยแน่นอนคือประสบการณ์ไม่ว่าจะเรื่องภาษา เอ่อการท่องเที่ยวหรือวัฒนธรรมที่เราได้จากเมืองนอกถามว่าส่วนเรื่องความรู้อ่ะเราจะมองว่าถ้าอยู่เมืองนอกเนี่ยความรู้หรือว่าโลกนี้เราต้องเข้าใจว่าบางเรื่องหนึ่งที่อาจจะเป็น weak weak point ของเมืองนอกก็คือ
อืม
เอ่อโลกในแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันในแต่ละภูมิภาคก็จะไม่เหมือนกันเหมือนกัน
อืม
แต่สุดท้ายก็พี่เชื่อว่าถ้าเราเลือกที่จะไปเมืองนอกเนี่ยพี่ว่ามันก็เป็นอีก choice หนึ่งละกันสำหรับคนที่รู้สึกว่าโอเคเราไม่ได้ซีซีเรียสหรือว่าไม่เบื่อการจำเจที่เราอยากไปมีประสบการณ์หรืออยากมีมุมมองแบบใหม่พี่ก็เห็นด้วยนะครับในการที่ไปเรียนเมืองนอกครับผม
โอเคค่ะก็วันนี้ขอบคุณพี่กรณ์มากๆเลยนะคะ
โอเคขอบคุณครั
ไว้วันหลังสัมภาษณ์ใหม่บ๊ายบาย
บ ได้บ๊ายบาย